สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึง สี่ เครื่องดื่มที่โรคไตควรเลี่ยง ในคลิปที่แล้วนะคะ ฟ้าได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ สี่ เครื่องดื่มที่โรคไตดื่มได้มาฝากกันแล้วแน่นอนว่ามีที่ดื่มได้ก็ต้องมีที่ดื่มไม่ได้ควรเลี่ยง ในคลิปนี้ก็ได้หาข้อมูลและมาแนะนำ สี่ เครื่องดื่มที่โรคไตควรเลี่ยง ไม่ดื่มจะเป็นผลดีที่สุด มาดูเลยว่า สี่ เครื่องดื่มที่ควรเลี่ยงมีอะไรกันบ้าง หนึ่งนะคะก็คือน้ำแร่ค่ะ สีสันและรสชาติอาจจะไม่ได้แตกต่างจากน้ำเปล่ามากนัก แต่ในน้ำแร่นะคะจะมีวิตามิน แร่ธาตุเกลือแร่หลายๆชนิดรวมกันอยู่ในน้ำค่ะ เมื่อดื่มเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักมากขึ้น อาจจะขับแร่ธาตุออกได้ไม่หมด ทำให้แร่ธาตุคั่งอยู่ในร่างกาย จะมีปัญหาก็คือผิวแห้ง คัน หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ สองก็คือน้ำผักผลไม้ปั่นหรือแยกกาก ดีสำหรับการดูแลสุขภาพก็จริงค่ะ แต่อาจจะไม่ดีกับคนที่เป็นโรคไต อย่าลืมว่าในผักผลไม้ที่เรานำมาปั่นรวมกัน คงใช้หลากหลายชนิด แล้วก็ปริมาณมาก เพื่อที่จะได้น้ำหนึ่งแก้ว การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เครื่องดื่มที่ได้มีโพแทสเซียมสูงเกินไปค่ะ เมื่อดื่มเข้าไปก็จะมีผลต่อการเต้นของหัวใจ ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ หรือหากทานเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้ ดังนั้นต้องระวังหรือเลี่ยงได้ก็จะดีที่สุดค่ะ หากทานจริงๆก็ทานเป็นผักผลไม้สดจะดีกว่าค่ะ จะได้ควบคุมปริมาณโพแทสเซียมได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ แล้วก็ควรเลือกผักผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำหรือปานกลางเท่านั้นค่ะสามนะคะก็คือเครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มกลุ่มนี้นะคะ คนที่เป็นโรคไตไม่ควรทานโดยเด็ดขาดเลยค่ะ ถึงจะออกกำลังกายทุกวัน สูญเสียเหงื่อไปกับการออกกำลังกาย เครื่องดื่มเกลือแร่มีโซเดียม แล้วก็มีน้ำตาลค่อนข้างสูงค่ะ รวมถึงปริมาณแร่ธาตุต่างๆ ก็เกินกว่าที่ไตจะเอาออกได้หมดค่ะ จะมีผลทำให้ของเสียแร่ธาตุคั่ง ผลที่ตามมาก็คือไตทำงานหนักขึ้น แล้วก็เสื่อมเร็วขึ้นค่ะแนะนำว่าหากออกกำลังกาย เสียเหงื่อเยอะกระหายน้ำ แล้วก็ต้องการความสดชื่นนะคะ ให้ดื่มเป็นน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งเย็นๆ จะดีกว่าค่ะ สี่นะคะก็คือน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมโคลาอัดแก๊สในคนที่เป็นโรคไตระยะ สาม สี่ ห้า แล้วก็มีทั้งค่าฟอสฟอรัสสูง น้ำอัดลมดื่มไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่ามีผลต่อการขับของเสียออกจากไตด้วยค่ะ หากฟอสฟอรัสสูงมากๆ ก็อาจจะทำให้ผิวไหม้แห้งคันได้ แล้วก็ในอนาคตนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ด้วยค่ะ ในคนที่เป็นทั้งไต ทั้งเบาหวานก็ควรที่จะระวัง เพราะว่าน้ำตาลในพวกน้ำอัดลมก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันค่ะ เลี่ยงไม่ดื่มได้ก็จะดีที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในคลิปนี้ สี่ เครื่องดื่มที่โรคไตควรเลี่ยง ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ